สวัสดีค่ะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ ที่เราจะกระทำในช่วงวันสงกรานต์กันค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเด็กๆมาทำความดีและเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ จะนำพาชีวิตให้มีความสุขและเจริญรุ่งเรืองในวันข้างหน้าค่ะ ก็คือช่วงสงกรานต์นะคะ เราจะนำพระพุทธรูปนะคะ ทุกองค์ที่เรามีนะคะในบ้านนะคะ มาทำความสะอาดปัดฝุ่นนะคะ ด้วยน้ำเปล่านะคะ แล้วก็บางองค์ที่ไม่สามารถขัดถูได้เราก็จะใช้ผ้าเช็ดนะคะ อันนี้คุณปู่คุณพ่อพาทำค่ะ จะเป็นอย่างนี้ทุกปีค่ะ แล้วเราก็หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะมาสรงน้ำพระนะคะ ซึ่งทำให้จิตใจสงบนะคะ แล้วก็มีสมาธิด้วยค่ะ เด็กๆจะช่วยกันทำนะคะ ช่วยขัดค่ะ ตรงไหนเป็นฝุ่นเราก็จะทำความสะอาด แล้วก็เสริมให้กับชีวิตนะคะ มีความสุขความเจริญในภายภาคหน้าด้วยค่ะ เนี่ยเด็กๆเขาก็จะทำดูแลของใครของท่านนะคะ พี่ต้นนี่ค่ะ ก็จะมีหลายองค์นะคะ ที่บ้านเราที่เรานำมาทำความสะอาดนะคะ มีองค์เล็กองค์ใหญ่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีองค์เล็กองค์ใหญ่น้องก็จะช่วยกันทำความสะอาด แล้วก็จะเรียงเรียงนะคะ นี่ค่ะ คุณปู่เขาก็จะชวนหลานๆมาทำค่ะ เป็นกิจกรรมที่ว่าบางครั้งหลายครอบครัวก็จะละเลยไปหรืออาจจะไม่ใช่การทำพอเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำนะคะ แล้วเราก็จะเอามาจัดใส่ไว้กับที่เดิมค่ะ นี่ค่ะ บางองค์เราแบบนี้ องค์นี้เราก็จะเช็ดเอานะคะ เพราะอยู่ในกรอบแก้วอยู่แล้วค่ะ แล้วก็จัดวางไว้เหมือนเดิมค่ะ อันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นห้องพระบ้านเราค่ะ เราก็จะพาเด็กๆมาไหว้พระที่นี่เป็นประจำนะคะ นี่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครอย่าลืมนะคะ ไหว้พระสวดมนต์ทำบุญตลอดนะคะ เพื่อความสุขค่ะ